เออ ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อเอลี่
ไม่เคยเห็นหน้าเลยเพิ่งมายืนเหรอ
มายืนทุกวันล่ะไม่ค่อยเห็นตัวเองเป็นชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อยอดเราอะชื่อยอด
ทำไมชื่อแปลกๆจัง
ก็นี่แหละคนสวยก็ต้องชื่อแปลกเป็นธรรมดา
หรอ เออ เดินมายืนทุกวันเหรอไม่เห็นเลย
ไม่ค่อยได้มาหรอกวันไหนมี feel ก็มาวันไหนไม่มี
หาคนไม่เจอเลยหาไม่
feel ก็ไม่มา
เหรอ
ว่าแต่วันเนี้ยเห็นเธอ feel แบบเนี้ยมีบ้างปะ
มีอะไรอ่ะ
มีลุกกันอยู่นะ
อ๋อ เอาเวลาแบ่งให้
จริงปะมีจริงปะเนี่ย
เออเองห้าแฮปนะ
ได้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 โอเคโอเค
เอาไป เอากี่เม็ดอ่ะ
ดีกว่าไม่มีอ่ะมีสักห้าไหมล่ะ
ได้ได้
แล้วเธอหาได้ทุกวันปะ
จัดมา วันหลังวันได้
อุ้ยอย่างเงี้ยดีเลยงั้นเราฝากซื้อทุกวันได้ไหมเนี่ย
ก็ได้
โอ้ยตายแล้วน่ารักสวยด้วยน่ารักด้วย
เอาทุกวันนะ เก่งจัง
อืมแน่นอน
เอามาเลยห้าแฮกอ่ะห้าแฮก
อ่ะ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 
เอามา
เอามาก่อนอ่ะอ่ะอ่ะไป ยังไม่ได้งานเลยเนี่ย
เรามาทุกวันเลยนะ
อืม
ชื่อยอดเหรอ
อืม เอาไป แหม นี่สวรรค์ทรงโปรดดีดี ขอให้ได้งานนะ
เออเพื่อนได้แขกยัง
ยังเลยก็ไม่มี feel จะเรียกเลยเนี่ย
วันนี้ยังไม่ได้เลยเมื่อกี้ได้แขกแขกไปไหนไม่รู้จำไม่ได้
อื
อ้าว
ม เอางี้แยกย้ายกันทำมาหากิน
อืม
เดี๋ยวขอไปตบ ก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันพรุ่งนี้นะ
โอเค เพื่อนจะตบตัว
พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้พรุ่งนี้ฝากด้วยนะ
ได้ได้ โอเคเดี๋ยว
ขอสักห้านะ
ไปให้
โอเคจ้า
ได้โอเค
อย่าลืมนะชื่อยอดนะ
เออพี่ยอดดูแล
เธอชื่อเอลี่ฉันจำได้
โอเคโอเคโอเค
โอเคนะปัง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 เฮงเฮงเจอกันจ้า
โอเค อ่า อ่าอ่า
สวัสดีค่ะ หนิงเอลี่นะคะ วันนี้หนิงก็มาเที่ยวที่พัทยานะคะ แล้วก็ได้รับความอนุเคราะห์ให้มาพักที่ลุมพินีนะคะ เป็นเอ่อคอนโดติดกับชายทะเลเลยนะคะ ของคุณปูนะคะ ก็ต้องขอบคุณคุณปูกับคุณก้องด้วยนะคะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้หนิงมาถ่ายทำคลิปเรื่องของยอดซึ่งเป็นเพื่อนกระเทยนะคะ เพื่อนสาวสองที่หนิงเจอกันที่ญี่ปุ่นนะคะ วันนี้หนิงเอาเรื่องของยอดมาทำเป็นคลิปก็เพราะว่า หนิงอยากให้เห็นหลากหลายรูปแบบในการทำงานของสาวสองนะคะ ซึ่งเป็นครั้งแรกในชีวิตที่หนิงรู้จักกระเทยว่าง่ายๆหนิงขอเรียกกระเทยแล้วกันนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยตอนนั้นหนิงอายุก็ประมาณสักยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองหนิงชีวิตหนิงยังไม่เคยเจอมีเพื่อนเป็นกระเทยนะคะ ก็เลยมาเจออียอด อียอดเนี่ยนะคะเขาก็ เราเจอกันเพราะว่าหนิงไปยืนจัดแขกอยู่แถวแถวโยโกฮาม่าซึ่งตอนนั้นเขาเรียกว่า อ่าย่านวากาบาโจนะคะวากาบาโจเนี่ยมันจะติดอยู่กับซ่องนะคะสมัยก่อนที่หนิงเคยเล่าให้ฟังแล้วก็สมัยสักประมาณสามสิบกว่าปีที่แล้วตรงนั้นจะมีซ่องซากุระคิโจนะคะแต่ว่าการที่ทำงานเดินซอยจับแขกเนี่ยค่ะเราจะต้องเสียค่าคุ้มครองเองรอบนึงเนี่ยเราจะเก็บแขกประมาณ สองหมื่น เยนในการชั่วคราวนะคะหรือเราอาจจะเก็บ สามหมื่น เยนหรือจะไปค้างคืน สี่หมื่น เยนก็แล้วแต่ เงินในสมัยเมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยค่ะ หนึ่งหมื่น เยนก็เท่ากับประมาณ สองพันห้าร้อย บาทนะคะโดยประมาณคร่าวๆนะคะและการมาทำงานในถนนเดินซอยจับแขกอะมันเสรีฟรีเดย์มากๆเลยนะคะคือใครอยากมาก็มามายืนจับได้ ได้ตลอดนะคะเอ่อเราก็จะเสียค่าคุ้มครองให้กับยากุซ่าการทำงานในริมถนนเนี่ยค่ะเราจะใช้วิธีการโบกรถนะคะซึ่งมันจะมีรถเนี่ยวิ่งผ่านไปมานะคะอ่าหนิงจำลองภาพไว้ให้ดูนะอันนี้เป็นการจำลองสถานการณ์มาพื้นที่อาจจะไม่เป๊ะนะคะไม่เป๊ะสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าเอาให้รู้คร่าวๆนะคะ หนิงกับอียอดก็จะไปเดินซอยย่านนั้นนะคะแล้วก็โบกรถบ้างบางทีก็จะมีลูกค้าเดินผ่านบ้างเราก็จะเรียกลูกค้าเอออัศวีกุอนี่ซังอะไรแบบเนี้ยค่ะก็ทักทายเหมือนพี่จ๋าเที่ยวไหมจ๊ะพี่จ๋าอะไรประมาณแบบนี้นะคะทีเนี้ยทุกครั้งที่หนิงไปเดินซอยจับแขกค่ะหนิงจะต้องอาศัยยานอนหลับค่ะนั่นก็คือตระกูลพวกแวเลียมเอ่อตระกูลของโดมิกุ้งออฟจอนนะค่อนข้างจะแรงหน่อยนะคะกินแล้วเมา ถามว่าทำไมต้องกินเพราะว่า ถ้าหนิงไม่กินเนี่ยหนิงก็จะรู้สึกว่าใจไม่กล้าหน้าไม่ด้านพอนะคะแล้วเราก็เอ่อ ยังไงอะเหมือนกับ ก็คือใจไม่กล้านะคะแต่ว่าถ้าเรากินไอ้ยาตัวนี้เข้าไปแล้วเนี่ย อ่าหนิงบอกก่อนนะคะว่าหนิงพูดให้เป็นอุทาหรณ์นะคะแล้วก็เป็นความรู้อย่านำไปใช้อย่านำไปปฏิบัตินะคะอันนี้ จะว่าไปแล้วก็ เหมือนไม่ได้ชี้โพงให้กระรอกนะคะแต่เรากำลังจะบอกว่ายาตัวเนี้ยกลุ่มคนขายบริการใช้กันเยอะมากไม่ว่าสาวสองเกย์กระเทยคนธรรมดาก็ใช้และคนแก่ก็ใช้นะคะเพราะว่ามันจะทำให้เอ่อเขาเรียกว่ายาคลายเครียดนะคะอีกมุมหนึ่งแพทย์จะจ่าย ทีนี้หนิงไปยืนจับแขกเนี่ยค่ะหนิงก็จะไปอาศัยกินเม็ดพอเมาเข้าไปแล้วเนี่ยเราก็จะใจกล้าเรียกแขกไม่ว่าแขกจะมาสภาพไหนเนี่ยเราจะทำงานได้โดยที่เราเนี่ย จำอะไรไม่ได้หรอกเวลาเราไปกับแขกไปกับใครกี่คนกี่คนเนี่ยเราจำไม่ได้นะคะเรารู้อยู่อย่างเดียวว่าวันนี้ต้องทำงานให้ได้ต้องจับแขกให้ได้แล้วต้องเก็บแขกรอบละสองหมื่นเยนนะอันนี้คือมันถูกฝังอยู่ในหัวเรานะคะแล้วมันเวลาเรากินเข้าไปปุ๊บเนี่ยอะไรที่เราคิดเอาไว้นะคะเราจะทำตามที่เราคิดหมดทุกอย่างเลยนะคะดังนั้นหนิงจึงต้องอาศัยกินยานอนหลับ แล้วทุกวันที่หนิงไปทำงานเนี่ยค่ะหนิงก็เมาไปทุกครั้งโดยที่หนิงจะไปซื้อยานอนหลับเนี่ยบนอพาร์ตเมนต์ซึ่งอยู่ใกล้ๆแถวนั้นนะคะเป็นอพาร์ตเมนต์ของคนไทยชื่อ พี่แมวนะคะเขาก็ขายอาหารไทยด้วยขายยาพวกนี้ด้วยนะคะ ทีนี้วันหนึ่งเนี่ยหนิงระหว่างที่หนิงกินยาเมาเข้าไปเนี่ยหนิงก็ไปเดินเซิ้งแถวนั้นค่ะไปเรียกแขกเรียกอะไร แล้วหนิงก็ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งนะคะแต่งตัวแบบผมทรงฟาร่ายาวเลยนะคะแล้วก็ชุดก็แบบแวบแวบแวมแวมเนี่ยเป็นเหมือนชุดนักร้องนะคะซึ่งหนิงก็คิดว่า มันก็คือผู้หญิงคนหนึ่งที่มายืนจับแขกนะคะ นางเดินมาเนี่ยใส่รองเท้าส้นสูงมากเลยนะคะแล้วก็มาทักทายหนิงแบบประมาณว่า เออเธอชื่ออะไร เราก็เลยทักทายกันหนิงก็บอกว่าฉันน่ะชื่อเอลี่หนิงก็เลยถามเขาว่าแล้วเธอชื่ออะไรเขาก็บอกเขาว่าชื่อยอด เราคุยกันไปคุยกันมาเสร็จสรรพ อียอดเนี่ยค่ะเขาก็รู้ว่าคือเขาอาจจะคือพูดง่ายๆต้องบอกว่าผีเห็นผีสภาพของหนิงเนี่ยเบลอๆอียอดก็คงรู้ว่าหนิงเมาแมวก็คือเมาเม็ดนะคะเราเรียกว่าเม็ด นางก็เลยถามหนิงว่าเออเนี่ยกินเม็ดไปใช่ไหมมีเอ่อหาซื้อได้ที่ไหนบ้างมีเหลือบ้างไหมขายต่อให้เขาทีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อยากได้นะคะหนิงก็จะซื้อเม็ดเนี่ยวันละสิบเม็ดทุกวันทุกวันทุกวันก่อนไปทำงานเนี่ยค่ะจะต้องตบเม็ดแล้วก็มาเดินให้มันเพลินอ่ะแล้วเดี๋ยวก็จะทำงานได้ตามอัตโนมัติเลยนะคะหนิงก็เลยบอกเออฉันมียาสมัยนั้นถ้าซื้อในเมืองไทยก็อยู่ที่ประมาณเม็ดละสิบบาทหรือยี่สิบบาทนะคะแต่ที่ญี่ปุ่นจะขายเราเม็ดละห้าร้อยเยนก็คือ ร้อยกว่าบาทนิดๆนะหนิงก็เลยแบ่งเม็ดเนี่ยให้อียอดกินนะคะก็ขายนะคะขายต่อโอเควันนี้เราคุยกันก็เหมือนกับจะสนิทสนมกันในวันแรกเนี่ยคุยกันไปคุยกันมาเสร็จ วันที่สองวันที่สามสี่ห้าหกหนิงก็มายืนทำงานหนิงก็จะเจออียอดเนี่ยทุกวันเลยนะคะและทีนี้อียอดก็เลยผูกขาดกันหนิงว่า เอลี่เขาจะเรียกหนิงว่าเอลี่นะคะเพราะว่าหนิงบอกว่าหนิงชื่อนี้ เอลี่เดี๋ยวเธอมาเนี่ยทุกครั้งที่มาเธอเอาเม็ดมาฝากฉันด้วยนะเขาจะสั่งหนิงซื้อเนี่ยค่ะวันละห้าเม็ดสิบเม็ดสามเม็ดก็แล้วแต่ที่แบบเขาจะขอแบ่งซื้อค่ะหนิงก็จะมีหน้าที่ซื้อเม็ดเนี่ยมาให้อียอดแล้วก็เผื่อให้มันด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเคเราคุยกันไปสักรู้จักกันได้ประมาณหนึ่งอาทิตย์หรือ สักพักหนึ่งอะค่ะไม่ถึงเดือนดีนะคะ อียอดเนี่ยค่ะมันเคยบอกกับหนิงว่า ตอนแรกเราสนิทกันแล้วใช่ไหมอียอดก็ก็เหมือนกับมามาคุยกับหนิงแล้วพูดประมาณว่า เออเนี่ยเอลี่เดี๋ยวถ้าเกิดเธออะได้งานอะได้แขกอะนะเธอเชียร์ฉันไปด้วยแล้วกันหนิงก็ตกใจว่าเอ๊ะเชียร์มึงไปด้วยหรือหมายความว่าไงก็คือหมายคือการขึ้นคู่หนิงก็เลยบอกกับยอดว่าอุ้ยไม่เอาไม่เอาอ่ะเพราะว่าเราไม่เคยเราไม่เคยขึ้นแขกคู่เราไม่หนิงเกิดมาหนิงไม่เคยทำงานขึ้นคู่นะคะ อียอดก็เลยบอกว่าเออน่าไม่เนี่ยแหละไปขึ้นคู่ด้วยแหละดีแล้วเดี๋ยวมันอ่ะจะเป็นคนทำงานเองหนิงจะได้ไม่ต้องเหนื่อยนะแล้วก็ได้ค่าตัวเนี่ยเท่ากันก็คือเก็บแขกเนี่ยคนละสองใบให้หนิงอ่ะพยายามเชียร์แขกให้มันหนิงฟังดูเงื่อนไขแล้วมันก็รู้สึกว่าเออมันก็ดีเหมือนกันเว้ยแบบมันบอกว่าหนิงอาจจะไม่ต้องเสียตัวเลยเดี๋ยวมันจะทำงานเองรับผิดชอบหมดเลยนะคะขอให้หนิงเนี่ยมีหน้าที่เชียร์แขกให้มันด้วยแล้วกัน โอเคหนิงก็เลยตกลงว่า ก็มีอยู่วันหนึ่งนะคะหนิงก็ได้แขกจริงๆค่ะมีแขกเดินเข้ามาทักทายหนิงนี่นี่เป็นครั้งแรกที่หนิงบอกกับแขกว่า เฮ้ยฉันมีเพื่อนคนนึงเอาเพื่อนฉันไปด้วยไหมเพื่อนฉันทำงานดีไปนวดไป massage ไปอะไรก็ได้แขกก็เลยบอกว่า เออก็น่าสนใจนะแบบว่าก็เลยถามค่าตัวกันหนิงก็บอกเนี่ยขอคนละสองมังนะคะไปชั่วคราวแขกบอกโอเคหนิงก็เลย พอแขกโอเคปั๊บหนิงก็กวักมือเรียกอียอดซึ่งอียอดเนี่ยจะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคอยคอยให้หนิงส่งซิกอยู่แล้วนะคะเราก็เรียกอียอดมา ครั้งแรกเนี่ยค่ะที่หนิงขึ้นไปบนโรงแรมเนี่ยแล้ว เออ อียอดเนี่ยบอกว่าให้หนิงอ่ะเข้าไปอาบน้ำก่อนแบบคือหมายถึงให้หนิงอ่ะพาแขกเข้าไปอาบน้ำนะคะแล้วหนิงก็เลยบอกว่าเฮ้ยมัน กูไม่กล้าอาบน้ำแขกคือเอาเข้าจริงๆหนิงก็ยังไม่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 ชอบวิธีการทำงานแบบเนี้ยแต่มันก็เลยบอกว่า ให้หนิงอะเหมือนไปล่อแขกไว้ในห้องน้ำก่อน ซึ่งตอนนั้นหนิงไม่รู้จริงๆนะว่าอียอดเนี่ยทำการสแกนเงินของลูกค้าว่ามีเท่าไหร่หรือขโมยตังแขกหรืออะไรเขาเรียกว่าจุ๊บตังนะคะจุ๊บเงินแขกอ่ะหนิงก็พาแขกน่ะทำท่าไปอาบน้ำอาบอะไรเสร็จสับมันบอกว่าหน้าที่ของหนิงอ่ะมีแค่นั้นแล้วเดี๋ยวมันน่ะหลังจากนั้นอาบน้ำเสร็จเดี๋ยวมันจะทำงานเองแล้วให้หนิงกลับ สรุปว่ากลายเป็นว่าการที่หนิงเข้าไปอาบน้ำกับแขกในห้องน้ำเนี่ยอียอดนะคะเอาเม็ดเนี่ยนะคะดีดใส่ใส่แก้วเบียร์เอาไว้ให้แขกนะคะพอเอายาให้แขกกินเสร็จพอแขกออกมาจากห้องน้ำก็ชวนแขกอะดื่มเบียร์นะคะดื่มกันไปดื่มกันมาจนแขกเนี่ยแบบงัวเงียใกล้จะหลับแล้วนะคะอียอดก็เลยบอกว่ามานี่ฉันจะนวดให้ก่อนนะก็คือให้แขกนอนแล้วอียอดก็ทำท่านวดแขกนวดอะไรเนี่ยแขกจ่ายตังค์แล้วนะคะคนละสองหมื่นเยน นวดไปนวดมาแขกหลับ พอแขกหลับปุ๊บก็เท่ากับไม่ได้เอาเราสองคนนะคะหนิงก็เลยบอกเฮ้ยอียอดแขกหลับมาทำทำไงดีอะคือหนิงไม่รู้นะว่าอียอดขโมยตังค์บอกตรงว่านั่นเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะที่หนิงได้รู้เรื่องราวอะไรมากมายเกี่ยวกับกระเทยนะคะอันนี้หนิงไม่เหมารวมนะคะเพราะว่ากระเทยดีๆเขาก็มีนะคะ เสร็จแล้วหนิงก็เลยแบบเฮ้ยไปกลับบ้านได้แล้วใส่เสื้อผ้าทำงานน่ะจะให้เปลืองตัวทำไมเสียตัวทำไมก็โอเคใส่เสื้อผ้ากันกลับนะคะก็เหมือนกับเราไปเอาเงินแขกมาแล้วหลอกให้แขกหลับแล้วก็แยกย้ายกันไปหนิงก็คิดว่ามันจบแค่นั้น เราไม่รู้ว่าอียอดขโมยตังแขกแต่ตอนหลังอะหนิงมารู้ค่ะหนิงมารู้ว่า คือมันรู้ด้วยอัตโนมัติล่ะรู้ว่าอียอดเนี่ยค่ะให้หนิงเนี่ยเข้าไปในห้องน้ำและอียอดจะได้ค้นกระเป๋าตังแขกแล้วก็ล้วงเงินแขกมาตอนหลังๆหนิงก็เลยแบบไม่อยากทำงานกับอียอดเลยนะคะ แต่ทีนี้มันมีอยู่วันหนึ่งซึ่งหนิงอะทำงานกับอียอดมารู้จักกันได้ประมาณสักเป็นเดือนเริ่มเป็นหนึ่งเดือนแล้วนะคะ มีอยู่วันหนึ่ง หนิงอะไปที่อียอดมันชวนหนิงค่ะบอกว่า เออเอลี่วันเนี้ยมึงไปห้องกูไหมห้องกูอะนะเขามีส้มตำขายมีร้านอาหารไทยเพราะว่าที่โยโกฮาม่าเมื่อประมาณนักสามสิบกว่าปีที่แล้วเนี่ยค่ะยังไม่มีร้านอาหารไทยนะคะร้านพริกขี้หนูก็ยังไม่เปิดตอนหนิงไปอยู่เนี่ยค่ะร้านพริกขี้หนูเป็นร้านแรกนะคะแต่แต่ว่ามันเป็น store ขายอาหารไทยแต่ว่ายังไม่เปิดใช่ไหมอ่ามันบอกว่าข้างๆห้องมันเนี่ยนะทำไอ้นี่ทำส้มตำทำอะไรขายอย่างเงี้ยแล้วมันบอกหนิงด้วยว่า ข้างห้องเนี่ยตาโสเนี่ยเขาชื่อตาโสนะคะเขาเปิดร้านทำอาหารไทยก็แบบผัดผัดทอดทอดอาหารง่ายๆแล้วก็ส้มตำอะไรเงี้ยเป็นในอพาร์ตเมนต์ ขณะเดียวกันตาโสเนี่ยก็เปิดสำนักเจ้าเข้าทรงด้วยนะคะมันก็ล่อให้หนิงเนี่ยแบบว่าหลอกล่อให้เราไปเที่ยวห้องมันน่ะว่าง่าย เออกูอยากดูดวงบอกว่าดวงเป็นยังไงก็เลยไปห้องอียอดกัน โอเคหนิงก็เลยบอกกับอียอดว่า กูไปห้องมึงก็ได้แต่ว่ากูต้องกลับบ้านนะยังไงมึงต้อง เตือนกูด้วยเพราะว่ากูต้องกลับห้องเนี่ย ก่อนตีสองกูต้องถึงบ้านแล้วเพราะว่าผัวกูเนี่ย กูโกหกผัวกูว่ากลัวไปทำงานแบบอาราไบอาราไบคือการไปชงเหล้าให้แขกไปเปิดเพลงไปนั่งคุยกับแขกโดยไม่มีการขายบริการทางเพศยอดก็เลยบอกว่าโอเคโอเคไม่ต้องห่วงหรอกเดี๋ยวกูบอกให้มึงกลับเองนู่นนี่นั่น ไปถึงบ้านยอดปั๊บ วันนั้นนะคะหนิงก็ด้วยอาการที่เรากินยาเมาเข้าไปนะกินเม็ดเมาแล้วก็หลับไปค่ะเผลอหลับไปนะคะยันเช้าเลยค่ะตื่นมาประมาณสักหกเจ็ดโมงเช้าได้หนิงก็ลืมตามานอนงัวเงียงัวเงียลืมตามาปุ๊บ ทันทีที่เห็นสภาพห้องเนี่ยคือปกติหนิงลืมตามาหนิงก็จะต้องรู้ว่าสภาพห้องเราเป็นยังไงใช่ไหม เราเห็นก็รู้สึกว่านี่มันไม่ใช่ห้องเราหนิงก็ตกใจนะคะอันนั้นยังไม่เท่าไหร่ค่ะเพราะหนิง แพนสายตาไปเจอขนหน้าแข้งอียอดเนี่ยหนิงตกใจนะคะหนิงก็คิดว่าชิบหายแล้วตายแล้วกูมาได้ไงเนี่ยกูมากระแขกกูมากระแขกผัวกูต้องด่าแน่เลย พอเงยหน้ามากลายเป็น หน้าอียอดค่ะอียอดกำลังยืนแต่งตัวเพื่อจะไปทำงานนะคะก็กำลังทำหวีผมหวีอะไรอียอดก็เลยหันมาคุยกับหนิงว่า ประมาณว่าไงเอลี่จำยอดไม่ได้เหรออะไรแบบนี้หนิงก็เลยแบบเฮ้ยอียอดคือเราตกใจมากนั่นเป็นครั้งแรกที่หนิงรู้ว่าอียอดเป็นกระเทยคือเป็นผู้ชายเพราะว่าในขณะที่มันแต่งตัวค่ะมันเอ่อผมเนี่ยผมนางไม่มีนะคะเป็นผมรองทรงผู้ชายเลยนะคะแล้วหน้าก็แบบว่าไม่ได้แต่งหน้านะคะแล้วหนิงก็มองไปบนบนข้างฝามันเนี่ยมันจะมีวิกผมแขวนเอาไว้นะคะสามสี่ทรงนะคะผมบ๊อบผมฟ้าล่าผมตรงผมอะไรของมันเนี่ยหนิงก็เลยตกใจนั่งตะลึงอยู่งั้นน่ะยอดก็ไม่ได้สนใจเลยหนิงมันก็แต่งตัวไปทำนู่นนี่นั่นไปแล้วมันก็บอกกับหนิงว่าเออเอลี่เดี๋ยวมึงถ้ามึงจะนอนก็นอนแล้วถ้าเกิดว่าเดี๋ยว มึงกลับบ้านก็เอากุญแจไปใส่ล็อกเกอร์ไว้แล้วเดี๋ยวเย็นนี้เจอกันเหมือนเดิมก็คือเราจะต้องไปทำงานด้วยกัน ในขณะที่หนิงยังอยู่ในภวังค์ตกใจเรื่องอียอดอยู่นะคะอียอดก็ออกไปทำงานตามปกตินะคะหนิงก็มองมันตั้งแต่มันแต่งตัวเสร็จยันออกจากห้องไปด้วยความตะลึงนะเพราะหนิงไม่เคยเจอกระเทย วิ่งไปดูอียอดไปดูที่คือยังยังยังตกใจงงอยู่กับมันน่ะหนิงก็เลยไปโผล่ดูที่อพาร์ตเมนต์ซึ่งอยู่ประมาณชั้นสองชั้นสามเห็นอียอดนะคะใส่สูทนะคะแต่งตัวแบบทำงานบริษัทอย่างดีเป็นบริษัทรถยนต์แห่งหนึ่งนะคะในญี่ปุ่นคือพูดง่ายอียอดไปฝึกงานที่ไปทำงานที่ญี่ปุ่นนะคะ ปั่นจักรยานไปทำงานทีนี้หนิงก็เริ่มรู้แล้วว่าอียอดเป็นกระเทยแต่ยังไงเราก็คบกันแล้วนะคะหนิงก็เลยเริ่มแบบไปมาหาสู่อียอดบ่อยๆนะคะรู้ว่าก็รับได้ก็มีเพื่อนเป็นกระเทยก็ไม่แปลกเพียงแต่ว่า ก็กลัวนะแรกๆเราไม่รู้เรากลัวมันมาปล้ำเราหรือมันมาทำอะไรการทำงานแล้วไปไปมีอะไรกับแขกกับถูกผู้ชายปล้ำเนี่ยมันต่างกันนะคะ feel มันคนละเรื่องกันนะคะ จนกระทั่งเนี่ยเหตุการณ์มันก็ผ่านไป มันก็มีอยู่วันหนึ่งค่ะวันนั้นหนิงก็ไปกินส้มตำห้องอียอดนะคะอันนี้เราสั่งส้มตำมา มานั่งกินที่ห้องเสร็จปุ๊บ อ่าอียอดก็พูดกับหนิงประมาณว่าเออเนี่ยเอลี่ กูอยากจะขอยืมสร้อยมึงอ่ะ คือหนิงใส่ทองอยู่ประมาณ สองสาม บาทที่คอแล้วก็เลทข้อมือก็ประมาณ สองสาม บาทรวมแล้วมันอยู่ที่ประมาณ สี่ห้า บาทนะคะคร่าวๆบอกว่าขอยืมทองหน่อยได้ไหมมันน่ะไปหลงรักผู้ชายอยู่คนเป็นมาเป็น host ที่ญี่ปุ่นนะคะแล้วมันไปติดเขามันน่ะมีความหวังกันแบบว่าสร้างวิมานไว้ด้วยกันว่าเดี๋ยวจะกลับไปใช้ชีวิตบั้นปลายชีวิตอยู่ที่เมืองไทยจะไปทำไร่ไถนาปลูกผักปลูกหญ้าอยู่ด้วยกันแบบว่าผู้ชายรักมันแต่ดูเหมือนว่าอียอดเนี่ยเสียเงินให้กับผู้ชายคนนี้ไปเยอะมากนะคะเหมือนก็เอาเงินไปทุ่มเขาอะค่ะทำงานจับแขกได้ก็เอาเงินเนี่ยไปให้เขาหมดซื้อสร้อยซื้อแหวนซื้อทองอะไรให้เขานะคะ ก็ไม่ต่างกับผู้หญิงไทยหลายๆคนที่ไปติด host แล้วก็ไปทุ่มเทให้เขานะคะรวมทั้งกระเทยด้วยแต่สมัยก่อนกระเทยไม่ค่อยมีนะเอาจริงๆ อ่ะด้วยความที่อียอดน่ะมันเป็นคนสปอร์ตมันเป็นคนที่เปิดใจกับหนิงหลายครั้งนะคะแบบว่าเรื่องกินเรื่องเที่ยวเรื่องอะไรเนี่ยอียอดก็จะแบบค่อนข้างจะสปอร์ตอะไรเงี้ยแควแฟร์ค่ะแฟร์นะ อันนี้ก็เลยบอก เสร็จแล้วเนี่ยอียอดบอกว่าขอยืมทองที่หนิงใส่ที่คอกับที่แขนนะห้าบาทแล้วขอยืมเงินอีกสิบใบมันบอกว่ามันจะเอาเงินสิบใบเนี่ยไปเปิดเหล้าเพราะว่าเวลาเข้าไปในร้านบาร์โฮสเนี่ย ไปดื่มเบียร์นะมันดูแบบไม่เท่ไม่เก๋จะต้องเปิดเหล้าดูเวอร์วังอลังการเพื่อให้ผู้ชายเนี่ยเหมือนไปล่อผู้ชายว่าเฮ้ยกูมีเงินนะกูมีตังค์นะมึงก็ต้องแบบ ต้องให้พูดให้ผู้ชายสนใจอ่ะ ก็เหมือนกับไปยอมยอมให้เขาหลอกแดกหนิงก็เลยเห็นว่าอียอดเนี่ยมันก็ร้องไห้นะวันนั้นเสียอกเสียใจเพราะว่าเหมือนผู้ชายเนี่ย ผิดหวังจากผู้ชายคนนี้แต่จะไปเย้ยเขาก็จะแบบให้เขาเห็นว่าวันนี้กูใส่ทองกูมีตังเปิดเหล้าอะไรเงี้ย ก็เอาเงินให้อียอดยืมไปสิบใบแล้วก็ทองห้าบาทอียอดบอกกับหนิงว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้มาทำงานนะมันจะเอามาคืนให้ก็ตกลงกันเสร็จสรรพเรียบร้อยใช่ไหมคะ อ่ารุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งประมาณสองทุ่มนะคะหนิงก็มาหาอียอดเหมือนเดิมมาที่อพาร์ตเมนต์มันเพื่อที่จะมานั่งตบเม็ดก่อนเพราะหลังจากที่หนิงสนิทกับอียอดแล้วเนี่ยหนิงจะต้องมาเริ่มสตาร์ทกินเม็ดที่ห้องอียอดทุกวันพอมีอาการแบบโครงเคงโครงเคงแล้วเราก็ถึงจะออกไปเดินจับแขกกันใช่ไหมคะ วันนี้หนิงมาห้องอียอดละปรากฏว่าอียอดไม่อยู่หนิงก็เคาะห้องเคาะอะไรก็ไม่อยู่ก็เลยเดินไปที่ห้องตาโสถามว่าอียอดเนี่ยไปไหนปรากฏว่าตาโสเนี่ยเห็นหนิงปุ๊บตาโสก็มองหนิงแล้วประมาณว่า ไงมาหาอียอดเหรอหนิงบอกใช่หนูมาหาอียอดไม่รู้อะไรเลยเหรอหนิงก็บอกว่าไม่รู้อะไรยังไงเขาก็เลยบอกว่าอียอดเนี่ยแสบมากเลยนะมันกลับบ้านไปแล้วมันกลับไปตั้งแต่เมื่อคืนเมื่อประมาณตีสี่ตีห้าเนี่ยค่ะหนิงก็เลยบอกเอ้ากลับไปได้ไงเป็นไปไม่ได้ยอดกลับไม่ได้บอกเป็นไปแล้วอียอดเนี่ยถูกเจ้าหน้าที่จับได้หมายถึงในบริษัทของนางที่ทำงานอยู่ค่ะเพราะว่ามันมีคนไทยอ่ะอยู่อพาร์ตเมนต์เดียวกับอียอดที่ทำงานบริษัทเนี้ยนะคะเขาไปแจ้งว่าอียอดเนี่ยตอนกลางคืนแอบออกไปทำงานขายบริการทางบริษัทจึงได้จับอียอดส่งกลับเมืองไทยแบบส่งเชียวเดี๋ยวนั้นเลยค่ะว่าไม่ให้ทำงานอยู่ต่อในญี่ปุ่นนะคะถือเป็นความผิดรุนแรงมากตาโสก็บอกกันหนิงว่าเขาเนี่ยอียอดเนี่ยเปียแชร์ไปเรียบร้อยแล้วเอาแชร์ไปด้วยนะคะรู้สึกจะเป็นมือต้นๆเลยนะคะเอาแชร์ไปแล้วก็ยืมเงินเพื่อนหลายคนมาไปเท่ากับว่าอียอดเนี่ยมันวางแผนไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วว่ามันจะต้องเอาทองหนิงแล้วก็ขอยืมตังหนิงไปสิบใบนั่นเป็นครั้งแรกที่หนิงรู้แบบตกใจแล้วแบบเสียความรู้สึกกับกระเทยนะแล้วหนิงก็บอกกับตัวเองปฏิญาณมาตลอดว่ากูจะจำจนวันตายแล้วกูจะไม่คบกระเทยแบบนี้อีกนะแต่หลังจากนั้นมาเนี่ยค่ะหนิงก็ไม่เคยรู้จักกระเทยไม่ได้คบค้านะคะแต่ปัจจุบันนี้ชีวิตหนิงนะคะก็มีกระเทยมีเกย์แบบเข้ามาในชีวิตหนิงเยอะมากแต่นี้หนิงต้องบอกก่อนนะคะว่ากระเทยหลายคนอ่ะนิสัยไม่ได้ว่าจะเหมือนยอดหมดนะคะมีทั้งดีไม่ดีก็เหมือนคนธรรมดาทั่วไปเหมือนผู้หญิงผู้ชายทั่วไปที่มีนิสัยขี้โกงหรืออะไรมันแล้วแต่บางคนนะคะแต่หนิงรู้สึกว่าหนิงชอบคบกระเทยเพราะว่ามันสนุกกระเทยมันทำให้เรามีเสียงหัวเราะแบบมันใจกล้ามันทำอะไรที่แบบเกินผู้หญิงอ่ะหนิงก็มีความสุขกับการคบกระเทยแต่หนิงก็จะรู้ไว้ว่าเฮ้ยกูต้องคอยระวังไว้ว่าถ้าคบกระเทยต้องแบบชั่งใจไว้บ้างอะไรแบบนี้ประมาณนี้ค่ะเรื่องราวของอียอดหนิงก็อยากจะเอาเป็นอุทาหรณ์ให้ใครหลายคนนะคะแล้วก็ให้เห็นในแง่มุมของการทำงานด้วยแต่บอกก่อนแล้วนะคะว่าหนิงไม่ได้เหมาว่ากระเทยหรือสาวสองทุกคนจะต้องเป็นแบบนี้นะคะทุกคนก็ทำเพื่อเอาตัวรอดบางคนเขาก็ไม่ทำแบบนี้ก็มีนะคะหนิงก็จบเรื่องเล่าของอียอดไว้แค่นี้แล้วกันแล้วก็อยากจะขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามเรื่องเล่าเอลี่หนิงจะทำซีรีส์แบบนี้ไปอีกเรื่อยๆยังมีอีกเยอะแยะมากมายเกี่ยวกับในอาชีพขายบริการนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุณไสยเรื่องผีเรื่องอะไรที่มันเกี่ยวข้องกันนะคะแล้วหนิงจะมาเล่าให้ฟังอีกแล้วกันนะคะก็วันนี้ก็ขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆนะคะจากนีน่าช็อปนะคะถ้าใครสนใจก็สั่งซื้อได้นะคะเดี๋ยวหนิงจะขึ้นไว้ข้างล่างนะคะการรายการเสื้อผ้าต่างๆนะคะก็เดี๋ยวมีอีกหลายชุดนะคะยังไงฝากด้วยแล้วกันนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ